ครับแกงหน่อไม้ครับ เช้ากับแกงหน่อไม้ครับวันนี้ แม่ว่าเอาก่อนแกงนะครับ หน่อไม้ที่ปลูกไว้ครับ หลัง นี่ หนอ ขึ้น
เดี๋ยวบ้าไปขายซื้อของห่างขาย เริ่มมากเลย มันจางเลย
จางพอดีแล้ว
บ่ ปากแม่จางขนาดนี้ เราไปแก้เจียวไปเข้มอยู่
คั่วก้อยเนี่ยมาขึ้น
อืม เอาก้อยก็แซ่บ
ก็ต้องหาผู้เฒ่าเข้มหมองเสียว กินอันนี้ก็ว่า
นกแขก
อยากอยู่จังไหนเนาะ นอนบ่
ตื่นตีได้มื้อเช้า ลุกมาเล่นในตี 5
ตอนแต่มันตื่นแต่มันนอนอยู่ผู้เดียว
สินอนผู้เดียวได้สะดุ้งเป็นอกหัก
หากวนมัน
อืม
เปิดก่อนทั้งพุ่นมันหมาบักปัด อยากลุก
ไม่อยากกินแล้วบ่
กินมันเสียโอ้ย มันบ่ค่าเขียวเลยยำเบิดเลย
ปั้นกินแล้วบ่
บ่กิน อืม แล้วหนาเรียกขาอยากกินเขา มามักให้กินก็กิน
ผมไม่สบายเลย
คือบ่ทันปล่อยเนี่ย คนกิน มาเจอให้ลุง โอ้เสียจะเหยียบเด้อ มันปล่อยกับว่าเหยียบ มันเหยียบไปแล้ว มันมีแฟนคนก็
ปั้นก็บ่กินกินปิ้งตับเลยล่ะ
หาเป็นมาแกงหางนี่เอาเป็นหัวยกไปเล่น ว่าดี
สวยเลย ไม่สวยออกจาก อืม เนี่ย
อ๋อ
มีคนเจอน้ำตาเฟซบุ๊กดิ เอาของไป
ก็ไปอยู่
ปอ
สั่งว่ะ
มันจาง พอมาก็ดีแล้ว เขาก็ดีเยอะ เราเส้นสับสับหัว มันเป็นง่ายกว่าหัวหล่นหัวหล่น ว่าเป็นไง
มันสุกคนมันเริ่มควรสุกแล้ว สุกแล้วมันก็สูง สูงก็เริ่มควรมันสุก กินมันมาก็กินแล้วก็นอน
อยู่นั่งจัง
แล้วก็นอน สุก เออสุก
ตัวอย่าง
ลุกเขาก็เที่ยก็เริ่มควรแล้วกัน
อยู่วัดนี่มั้ง เราไปย่างไม่กินก็กูภาพอยู่ อยู่วัด ตกน้ำว่าดี
เขาแกงให้บวบใช้เห็ดนะเว้ย
แต่ก็มีด้วยเนาะแนวมาสนใจ
ถ้าหาที่ไหนดูนะ อยู่ในถังฝุ่น
ยังมันก็ปวดเลย
ฝุ่น แกถึงคือ
ปวด ปวดอยู่ในหนัก
แก
เอาของมาให้ อยู่มาเลย
หลานบ่มาบ่มึงหลานบ่มานำบ่ค่อยให้เบิด
ถึงก้อนหมูแล้วไม่ต้อง
น้อยๆนะบ่แม่
เอาลังเกณฑ์ตัว
เออ
จะมาสิโมง
มามาบอกมึง เขาเป็นไปบ่บอกมัน
ตามมันไม่มามัน
เห็นว่าอะไรวะ ไม่หลายหมดแล้วแต่ก้อนมือเจ้าของ
มันเป็น
เข้าอยู่เบิดเลยเอามึงเขาวอนไป
นี่ผู้เดียวมันบอกเลย
มันก็ปูปลาปลาไปซั่นล่ะ
ไม่ไปใส่สมัยคุณลุงที่บ่เห็นไม่ไปใส่
เชื่ออยู่นอนหลัง
เนาะ
อืม
มันไม่ เห็นร้านไหน
เดี๋ยวเขาขึ้นมัน มาบ่ได้
มาเลยจ้ะ เขาถีคุ้ม เดินให้มีดอกไม้
มาเพ่มาเพ่
ไอ้โน่ซื้อบัตรน่ะ
คือแบบ
เช่า
มันจะไปมันสิมันกวด
เช่า
นี่แบนของแล้วมันไปขอไป ขอแล้ว นี่ค่ะคนมอง กูเพิ่งโทรมา รู้หรอกรู้ตั้ง ปวดตัว มันจำเจียว เจ็บมาก
เพื่อนปากเป็นของเขาจริงอยู่ที่นะเขา
โอ้ยกินยิ้มรถผ่อนนักบอดมันหรอก เรียกกูมีดอกลูก นมก็กินบ่แห้ง
บอกปล่อยเลย ใจคือมิ่งเนาะ
นี่คือ เดี๋ยว
นี่ก็ดีเข้มมา
ไม่ต้องหรอกไม่เสียเงิน น้ำจิ้มกับเทลงใส่นะ
เออเข้ม
เลือดปากลงใส่ มันเข้มอยู่
มันคือว่า
ลองบ่หู
นะ เคยมาอยู่
มันก็จะ
เป็นงอก
เป็นหมู
พันฮอลแลนด์
แม่เชื่อ ถ้าคนไร้ถุงให้พ่อไปบ้านบุง ที่หน้าต้น
ไม่ผม
หวาน
บ้านไปบ้านมันสาบ
หวานหอม
เอาแต่ฟัง
ท่านต้น
ตั้งงับเอา
มันไม่สบายนะครับ วันนี้เขาปั้นหน้าบูดๆนะครับ เขาก็บ่กิน ถึงทอดหมูให้ได้นี่ ถึงทอดหมูให้ปั้นเด้อนี่ มันฟอแต่หน้าบ้านอยู่นี่
ใส่รถอย่างคนเขา
ที่พวกไปทางไหนมา
ถ้ากี่เขาบ่อยู่นี่
เอ๋ตื่นแล้ว
โอ้ที่บ้าก็เอา อย่าเลียด
เอ๋
ว่าใครรักมีที่ว่าไก่อยู่ เนี่ย
อีหลาได้ลงเก็บตะเม็ดก็ได้ดิ
นะตัวไปลงเสียหยามันใจกูดู
เรื่องไหนมันงามตัวบ่ งามสิงามคือสิงาม
งามอยู่แล้วมันหยา
ได้เขาขายที่แล้วหรอเปล่า
โอ้ยหยามันหยาบ่
ยากกันจะตัวอีน้องว่าว่านนี่ยากับละยากับลูกไผ่กับขากันตัวมันยากกันใบหั่น อยากได้ใบ ใบมันควมกันว่าอย่าไปให้เขาเด้อว่ะ
ใบหน้าเพิ่น
ให้เขาก็โอนไปให้ยายดิ่งแล้วเลย
เห็ดตัวเกลือได้ไปเห็ดง่ายๆเลยได้ก็มีหลักฐานการซื้อขายอย่างที่ว่า หลักฐานการซื้อขายซื้อใช้ก็ได้นะขายของ
เจ้าไปตามเลย
ยัง
กล้วยใส่ซีรีแลก
ป่วยที่รีแลก
จ้ะ หัวคนหน่อย
ของแสบมัน
หลักฐานซื้อขายนี่ซื้อที่ซื้อที่บ้านซื้อที่ไหน